สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้คิดถึงนักบุญโรมูอัลโดอธิการนะครับ ก็มีประวัติเล็กน้อยที่เราจะรู้จักท่านในชีวิตของท่านนะครับ นักบุญโรมูอัลโดอธิการนั้นอยู่ ในคศมีชีวิตในคศเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด เป็นผู้ก่อตั้งคณะกามาโดเลสนะครับ ท่านเกิดในตระกูลขุนนางที่เมืองเลเวนา ท่านหนีเข้าอยู่ในอารามนักพรตหลังจากบิดาของท่านสังหารญาติคนหนึ่งในการดวลกรณีพิพาททรัพย์สิน โรมันโดดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัดศรัทธาจนได้ทำให้นักพรตหลายคนในอารามไม่ชอบท่าน ท่านพักอยู่ที่นั่นนานสามปีจากนั้นก็ออกจากอารามมาฝากตัวอยู่ภายใต้การแนะนำชีวิตฝ่ายจิตกับฤาษีคนหนึ่งใกล้เมืองเวนิส ต่อมาท่านเดินทางไปทั่วภาคเหนือของอิตาลีก่อตั้งอาสมฤาษีหลายแห่งและได้รับคำบัญชาจากพระสันตะปาปาให้ไปทำงานธรรมทูตกับพวกมักยาสในฮังการี แต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้ท่านต้องเดินทางกลับอิตาลี โรมันโดศึกษาชีวิตของฤาษีในทะเลทรายยุคศตวรรษแรกๆ และได้ข้อสรุปว่าหนทางแห่งความรอดคือวิถีทางวิเวกสันโดษ ท่านก่อตั้งอารามที่ปอนเตอเวลานา ซึ่งภายหลังได้รับการปฏิรูปโดยศิษย์คนหนึ่งของท่านคือนักบุญปีเตอร์ดาเมียน โรมันโดยังสร้างอารามอีกแห่งหนึ่งที่เมืองกามาโดลี อารามแห่งนี้เองที่ได้เติบโตจนกลายเป็นคณะกามันโดเลส นี่ก็เป็นประวัติย่อๆของท่านนะครับ วันนี้ก็เรามาดูสิ่งที่ท่านได้สอนไว้ บ้างก็ดีนะครับ ท่านสอนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ เป็นบทอ่านจากประวัติของท่านเองนักบุญโรมันโดนะครับ นักบุญเปโตรดาเมียโนก็เขียนไว้ โรมันโดนั้นตั้งหลักแหล่งอยู่ใกล้เมืองปาเรนโซเป็นเวลาสามปีปีแรก ท่านได้สร้างอารามแห่งหนึ่งรับเลือกเป็นอธิการปกครองบรรดานักพรตสองปีต่อมาท่านยังคงอยู่ที่นั่นโดยแยกตัวอยู่ตามลำพังในสภาพเช่นนี้ พระเป็นเจ้าได้ทรงนำท่านเข้าสู่ภวังค์และบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ขั้นครบครัน โดยพระจิตเจ้าทรงเป็นลมหายใจของท่าน ท่านได้ มองเห็นล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ในอนาคตหลายเหตุการณ์และเข้าใจธรรมล้ำลึกของพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ อาศัยลำแสงแห่งสติปัญญาของพระองค์ด้วย บ่อยครั้งขณะที่ท่านเพ่งพิศถึงคำพระเทวภาพของพระเป็นเจ้าจนบรรลุถึงฌาน ท่านซาบซึ้งและอยู่ในสภาพเข้าฌาน จนดูเหมือนว่าท่านเป็นดังหยดน้ำที่เดือดพล่านด้วยความรักร้อนรนสุดบรรยายของพระเจ้า ขณะนั้นท่านจะร้องว่าข้าแต่พระเยซูสุดที่รัก พระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักของข้าพเจ้าเป็นน้ำผึ้ง ที่หวานฉ่ำและความกระหายที่สุดปรณนา ความปิติยินดีของบรรดานักบุญความอ่อนหวานของบรรดาทูตสวรรค์และสิ่งอื่นๆทำนองนี้เราไม่สามารถจะบรรยายถึงสิ่งที่กล่าวมานี้อย่างทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่พระจิตเจ้าตรัสไว้ในสภาพของการเข้าฌานนะครับนี่ก็คือเรื่องราวสั้นๆนะครับท่านนักบุญโรมูอันโดนี่ก็เป็นฤาษีก็ว่าได้เป็นฤาษีท่านก็เคร่งครัดเข้าฌานภาวนาเงียบใช้เวลาอยู่กับพระเบญเจ้าแล้วก็ได้สัมผัสสัมพันธ์กับชีวิตความรักของพระเบญเจ้าท่านเจริญชีวิตแล้วก็เป็นแบบอย่างก็แน่นอนที่สุดก็มีคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ ก็มีคน ว่ากล่าวว่าร้ายแต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นนะก็ได้พยายามที่จะทำสุดความสามารถในความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อในพระเบญเจ้าและสำคัญก็คือได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเบญเจ้าถึงระดับได้เข้าฌานได้แต่ว่าทำให้ชีวิตของตนเองนั้นอยู่ในภวังค์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็มีในสมัยนั้นแล้วก็มีนักบุญหลายๆองค์ที่ ภาวนาแล้วก็เข้าฌานแล้วก็ได้รับพระพรรับพระเมตตาจากพระเบญเจ้า เจริญชีวิต แล้วก็อาศัยคำภาวนาของท่านเหล่านั้นก็ทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆมากมายเกิดพลังกับผู้ที่ทำงานทำหน้าที่ในหน้าที่อื่นๆของพระศาสนจักรเช่นพวกมิชชันนารีพวกอะไรต่างๆก็อาศัยคำภาวนาของผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่จะภาวนาให้เราเหมือนกับที่เรามี อารามชีลับอารามซิสเตอร์คาเมนหรือว่าอารามคาปูชินหรืออารามก็แล้วแต่ ก็ภาวนาสำหรับพวกเราที่ทำงานอยู่ภายนอกและเจริญชีวิตอยู่เป็นฆราวาสก็ตามเป็นพี่น้องก็ตามเราจึงมีธรรมเนียม นิยมที่จะไปขอคำภาวนาจากอารามต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราสำนึกว่าการภาวนาการมีความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ใครก็ขาดไม่ได้นะไม่ใช่เฉพาะจะต้องเป็นฤาษีเป็นคนที่ปลีกวิเวกเท่านั้นแต่ว่าทุกๆคนก็ต้องมีความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าในฐานะที่ตนมีและในความเป็นจริงของชีวิตของเราในแต่ละวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรหานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด